แต่พรบพรรคการเมืองหรือวัตถุคดีหรือต้นคดีคำร้องอันนี้เนี่ยขึ้นมาเลยครับว่าการกระทำล้มล้างการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ก็แสดงว่ามันต้องเป็น action ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เรื่องที่รอขึ้นเกิดในอนาคตเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับหลังจากที่ผมได้อธิบายมาเนี่ยเราจึงคิดว่าไม่มีความผูกพันกันระหว่างสองคดีและคดีนี้ จำเป็นต้องพิจารณาข้อเท็จจริงในคดีนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับด้วยมาตรฐานการพิสูจน์ที่สูงกว่าคดีก่อน เมื่อไม่มีความผูกพันกันและกกต.ใช้คำพิพากษาคำวินิจฉัยเมื่อเดือนมกรามาเป็นหลักฐานเดียวในการยื่นคดีนี้เราแสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่มีความผูกพันกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความเป็นนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยต้องพิจารณาคดีพิจารณาข้อเท็จจริงใหม่ทั้งหมดด้วยมาตรฐานการพิจารณาเข้มข้นกว่าครั้งที่ผ่านมาถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายนะครับมาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายข้อต่อสู้เราบอกว่าโทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีวิธีอื่นแก้ไขในระบบประชาธิปไตย ต้องพูดให้ชัดนะครับว่าโทษยุบพรรคนั้นมีได้ครับในระบบประชาธิปไตย แต่โทษการยุบพรรคต้องมีเอาไว้ปกป้องประชาธิปไตย มีเอาไว้ปกป้องประชาธิปไตยปกป้องพรรคการเมืองที่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของประชาธิปไตยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนประชาชน นะครับมีหน้าที่ทำงานอยู่ในรัฐสภาการยุบพรรคจึงต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยความอดทนอดกลั้นได้สัดส่วน และเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเท่านั้นนะครับสำหรับข้อหาที่เราโดนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายหาเสียงนะครับที่เราบรรจุการแก้ไขมาตรา 112 ไว้ใน 300 นโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงความเห็นในที่สาธารณะเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการนาฏกรรมหรือว่าเป็นผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์แก้กฎหมายกกต.ยกคำร้อง การยุบพรรคของพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดนะครับ อันนี้เนี่ยเราต้องเรียนว่ากกต.เป็นคนที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบพรรคการเมืองโดยตรงถูกไหมครับ ถ้าท่านจำคดี ตอนยุบพรรคไทยรักษาชาติได้นะครับศาลท่านบอกว่า ข้อเท็จจริงไม่ได้พิจารณาจากเจตนา ของผู้กระทำแต่พิจารณาจากความเข้าใจของวิญญูชนนะครับวิญญูชนก็คือ reasonable man ว่าเห็นว่าเป็นสิ่งที่อาจเป็นปฏิปักษ์จึงยุบพรรคไทยรักษาชาติวิญญูชน reasonable man ก็คือเป็นคนที่พอที่จะเข้าใจได้ว่าเป็นคนทั่วไปที่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นปฏิปักษ์ได้กกต.นี่มากกว่าวิญญูชนไหมครับ กกต.นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับมากกว่าวิญญูชนเพราะฉะนั้นขนาดกกต.เองเนี่ยบอกเมื่อมีคำร้องทั้งหมด2คำร้องถ้าพี่น้องประชาชนจำได้ก็น่าจะมาจากคุณณัฐพรคนหนึ่งกับคุณศรีสุวรรณอันหนึ่งที่ร้องเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมต่างๆที่อยู่ในคำร้องนี้กกต.ก็ ก็คือไม่ได้มีการทักท้วงแล้วก็ยกคำร้องทั้งหมดในขณะที่บางเรื่องอย่างเช่นมีพรรคการเมืองหนึ่งไปหาเสียงที่โคราชแล้วก็อ้างอิงใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ในการหาเสียงกกต.ทำหนังสือ แจ้งนะครับเตือนนะครับ หรือถ้าจะพูดถึงนโยบายบางนโยบายของบางพรรคที่พูดเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณมหาศาลกกต.ก็ เขียนจดหมายถามนะครับว่าที่มาของเงินเมื่อไหร่เมื่อประมาณเมษายนนะครับที่หาเสียงที่โคราชประมาณมีนาปีที่แล้วที่เรื่องเกี่ยวกับนโยบายที่จะต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากก็คือเดือนเมษายนปีที่แล้วกกต.ก็ทำหน้าที่ของกกต.ในการเตือนแต่ในกรณีของพรรคก้าวไกลครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางสาธารณะที่ใครๆก็แสดงออกกันในช่วงตอนนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็แสดงออกรัฐมนตรียุติธรรมก็แสดงออกหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆเมื่อขึ้นเวทีดีเบตแล้วพี่น้องสื่อมวลชนต้องถามทุกคนก็ต้องแสดงออกความคิดเห็นตรงนี้ทั้งนั้น ตรงนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้มีความอาจเป็นปฏิปักษ์ในกรณีเหมือนกับในกรณีของไทยรักษาชาติที่ทางศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นเจตจำนงที่ วิญญูชนก็น่าจะพอรู้ได้แต่กกต.เป็นมากกว่าวิญญูชนนะครับอันนี้ก็เห็นว่าไม่ได้เป็นปัญหาในที่ผ่านมาไม่ได้มีความจำเป็นไม่ได้มีความฉุกเฉินที่กกต.จะต้องส่งหนังสือเตือนไม่ได้มีความจำเป็นไม่ได้มีความฉุกเฉินที่กกต.จะต้อง เขียนจดหมายมาถามว่าที่มาของงบประมาณหรือที่มาที่ไปของนโยบายของเราคืออะไรไม่เคยเกิดขึ้นในการทำงานหาเสียงของพรรคก้าวไกลนะครับข้อที่2ครับ สิ่งที่เป็นข้อกล่าวหานั้นสภายังสามารถยับยั้งแก้ไขได้ครับ คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยไม่ได้เข้าสภานะครับร่างแก้ไขม.112 ของพรรคก้าวไกลไม่ได้เข้าในสภาเลยด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าจะเข้าในสภาได้และมีการอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับ มา